วันนี้นะคะบูมจะพาไปคาเฟ่น้องหมาที่มีน้องหมาเนี่ย พันธุ์แพงๆทั้งนั้นเลยนะ แต่พันธุ์แพงๆเนี่ยเจ้าของคาเฟ่น้องหมาเนี่ย ไม่ได้ไปซื้อมาแบบโดยตรงนะคะ ก็คือว่าเป็นน้องหมาที่โดนทอดทิ้งซื้อมาพอโตขึ้น เลี้ยงไม่ไหว พอซื้อคือพันธุ์แพงๆหมดเลยนะที่บูมเห็นนะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งตกใจหน้าบูมนะบูมยังไม่ได้แต่งหน้าอะไรเงี้ยแต่ก็คือจะไปเจอน้องหมาหลายตัวอะไรเงี้ยก็คือกลัวหมาตกใจก็เลยต้องแต่งหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวบูมขอแต่งหน้าก่อนนิดนึงนะก็คืออย่างที่บูมบอกไว้แหละว่าใครที่ยังไม่มีความพร้อมที่จะเลี้ยงน้องหมาบูมอยากจะให้แบบว่ามาศึกษาสายพันธุ์ในคาเฟ่ก่อนก็ได้อะไรเงี้ยไม่อยากจะให้แบบว่าไปซื้อหมามาบูมได้ยินว่าคาเฟ่เนี่ยมีหมาแบบว่าราคาแบบว่าเป็นหลักแสนด้วยนะเขาทิ้งอะ เอามาทิ้งได้ยังไง แต่วันนี้เดี๋ยวบูมขอแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ก่อนแต่งหน้าทุกครั้งของบูมเนี่ยจะบำรุงด้วยตัวนี้เลย เป็นเซรั่มโบมูนนะคะ ใครที่มีปัญหาเหมือนบูมเนี่ย คือบูมเป็นคนที่แบบว่าหน้าโทรมบ่อยมาก คือเป็นคนที่แบบ ใช้ร่างกายเปลืองมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ต้องแต่งหน้าทุกวันนะแม่บูมจะต้องแบบ คือจริงๆไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ก็ได้เนาะ แต่บูมเป็นคนแบบ บูมเป็นคนชอบฉ่ำๆ คือบูมอะ ใช้ทั้ง ก่อนนอน แล้วก็ก่อนแต่งหน้าแบบนี้ คือแต่งหน้าเนี่ย คือใช้ก่อนแต่งหน้าเนี่ยมันทำให้ผิวหน้าแบบติดแป้ง ติดรองพื้นนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะจ๊ะ โปรโมชั่น 2 ขวด 580 บาท ส่งฟรีค่ะ และเหมาไปเลยบูมบอกเลย full set แบบใช้ไปเลยค่ะ 5 ขวด 1,000 บาท ส่งฟรีนะจ๊ะ ตกขวดละ 200 นะจ๊ะ คือคุ้มมาก คือเป็นเซรั่มตัวเดียวที่บูมใช้ก่อนที่บูมจะแต่งหน้านะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวบูมก็จะขอแต่ รองพื้นนิดนึง แต่มุมก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวโบมูลส้ม10นะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ โปรโมชั่นนะคะ 2 ขวดอยู่ที่ 580 บาทส่งฟรีค่ะ 3 ขวด 870 บาทส่งฟรี และโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ 5 ขวด 1,000 บาทส่งฟรีค่ะ อยากมีผิวหน้าใสสวยเหมือนบูมนะคะ ต้องไปจัดนะจ๊ะ
บูม
อ่ะ ตอนนี้นะคะบูมอยู่ที่ Dog Box Cafe นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ของน้องหมาที่อยู่ในเมืองพัทยานะคะ ใครที่ มาแถวเนี้ยอยากจะให้มาที่นี่จริง ๆนะคะ เพราะว่าคือมันไม่ใช่คาเฟ่น้องหมาพันธุ์ที่แพงๆอย่างเดียวนะคะ คาเฟ่ที่เนี่ยยังมีน้องหมาหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ให้คนที่รักน้องหมาน้องแมวเนี่ยเข้ามาได้นะคะ นอกจากน้องหมาเนี่ยยังจะมีน้องแมวอีกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวมี story หมด เป็นหมาที่โดนทอดทิ้งอะค่ะ เป็นหมาที่โดนทอดทิ้งต่อให้เป็นหมาแพงแค่ไหน แต่ก็ทุกตัวมี story โดนทิ้งบ้างแหละ เลี้ยงไม่ไหวบ้างแหละ ป่วย แล้วก็เอาน้องมาทิ้งบ้างแหละนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวบูมจะ พาไปเจอกับพี่ยีนะคะ ซึ่งเขาเป็นเจ้าของ คาเฟ่ที่นี่แล้วก็ พี่คือเขาใจบุญมากๆเลยอ่ะคือเขาอุปการะน้องๆทุกตัวเลยนะ แล้วก็บางตัวเนี่ยพี่ยี่บอกว่ามาแบบสะบักสะบอมแผลเต็มตัวเลย พี่ยี่ก็มารักษาจนหาย ไป โอ๊ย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 ดู เนี่ยดูความอีแป๊บซี่ มันพร้อมจะฆ่าบูมตลอดเวลา พี่ยีสวัสดีค่ะ นี่นะคะคือพี่ยีนะคะซึ่งเขาเป็นเจ้าของที่นี่ ถามหน่อยสิว่า ตอนแรกอ่ะหนูอ่ะคิดว่าคาเฟ่ใช่ไหมพอมันเป็นคาเฟ่เนี่ย พี่ต้องซื้อหมาซื้อแมวตัวแพงๆมาแน่เลย เพราะส่วนใหญ่คาเฟ่มันเป็นแบบนั้น แต่ของพี่ยีเนี่ยไม่ได้ซื้อมาได้ฟรีมาทุกตัวใช่ไหมพี่ยี
ที่ไป F มาจากเพจที่เขาแบบ ไม่เอาแล้วหาบ้านเลี้ยงไม่ได้ทะเลาะกับผัวเมียจะเลิกกันพ่อตาตายไม่อยากอะไรก็ว่ากันไป
โอ้โห
มาอยากประมาณนั้นอะ
คือ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคาเฟ่ของพี่ยีเนี่ยบูมเห็นมีหมาพันธุ์แพงๆทั้งนั้นเลย แต่เป็นหมาพันธุ์แพงๆที่พี่ยีไม่ได้ซื้อมา แต่เป็นการเอาน้องมาจากผัวเมียตีกันเลี้ยงไม่ไหวซื้อมาพอโตขึ้นมาหน่อยไม่น่ารักทิ้งแล้ว ไม่สบายทิ้งเพราะค่ารักษาไม่
แต่บางตัวก็มีค่าใช้จ่ายขอค่าเลี้ยงดูหน่อยนะก็มีขอค่าส่งหน่อยนะก็มี
แต่จริงๆแล้วอะ ที่คาเฟ่เนี่ยมีหมากี่ตัวแมวกี่ตัวคะ
36แมว16ค่ะ
มีหมาทั้งหมด 36 ตัว มีแมวทั้งหมดกี่ตัวนะคะพี่ 16 ตัว
เก็บนี้
ค่ะก็คือว่าถ้าใครที่อยากจะมาDog Box Cafe นะคะ มีค่าเก็บอยู่ที่ประมาณ
50 บาท
50 บาท
เข้าได้สองห้อง
ก็ 50 บาทนี่คือแบบเอ็นดูนะ ก็คือเข้าได้ 2 ห้อง มันมีทั้งห้องน้องหมาและห้องน้องแมวใช่ไหมครับตกห้องละ
ค่ะ
25 บาท โอ้โห ให้ค่าขนมน้องเหอะ25 บาทเออเล่าให้หนูฟังหน่อยว่า มีเคสไหนที่พี่รู้สึกว่ามันหนักจริงๆอ่ะสามเคสหนูขอสามเคสอ่ะหนึ่งเคสพอไม่ไหวแล้ว
หนักจริง อ่ะน้องเฟ้นมาเลยล่าสุดกำล
ตัวนี้เลยใช่ไหมอ่ะไหนไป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 เฟน
ังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เป็นเรื่องราวที่แบบ
อ่ะ ยังไงคะน้องเฟนที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ
น้องเฟ้นงงเลยเพราะมันล้มคือน้องเฟ้นเนี่ยจุดกำเนิดของเขาอยู่ที่เชียงใหม่
พี่ ค่ะ
เขาโดนเจ้าของเก่าเจ้าของคนที่หนึ่ง
ค่ะ
ซื้อน้องมาเพื่อจะทำแม่พันธุ์
ซื้อมาเพื่อจะทำแม่พันธุ์
เอามาเลี้ยงเนี่ยแหละเสร็จแล้วน้องด้วยความเป็นเด็ก
ค่ะ
ก็เล่นแล้วนะไปกัดแมวเขาตายเป็นลูกแมวที่พร้อมส่งหาบ้านใหม่อ่ะ
ไปกัดแมวเขาตาย
เป็นลูกแมวที่มีมูลค่า20,000
ค่ะ
ก็เลยเอาไปหิออกจากในบ้านไปอยู่ข้างนอกก็วิ่งเหมือนประมาณเนาะ เชียงใหม่ก็ไม่เห็นบ้านเขาเป็นแบบไหนนะนี่คือฝั่งที่เขาเล่ามาก็คือก็อยู่ด้านนอกอ่ะยุงกัดบ้างอะไรบ้างเลี้ยงสเปะสปะแล้ววันหนึ่งแก๊ปก็มาเจอเขา
ค่ะ อืม
ก็ขอเขาไปเจ้าของมาเอาไปเลย อีคุณแก๊ปก็เอามาค่ะคนที่สองเอามาเลี้ยงที่ห้องแถวน้องก็เดินสเปะสปะแถวนั้น
อืม
เดินหากินเองอะไรเองแก๊ปก็ไปวิ่งจนวันหนึ่งเขาไปทับก่อน
ไปทับ
ไปทับกับ หมาปอมแถวนั้น
หมาพอเท่านั้น
ก็ได้ลูกมาเป็นปอมผสมคนนี้
อ่า
เจ้าของแก๊ปก็เลยขายลูกตัวละ1,000 บาท
ค่ะ
แล้วเขาบอกเขาจะไม่อยู่แถวนี้แล้วเขาจะทิ้งหมาแล้วจะย้ายออกสิ้นเดือนนี้
ฮ่า
เสร็จแล้ว
ค่ะ
คุณเป็นเหมือนร้านอาบน้ำหมาจำชื่อเขาไม่ได้เขาไปเจอก่อนแล้วเขาก็ไปบอกครูตาว่าช่วยรับเคสน้องหน่อยได้ไหมเพราะว่าน้องอะน้ำเหลืองทั้งตัวเลยแล้วฝ่าเท้าเนี่ยคือแบบ
ค่ะ อือหือ
นี่ดีขึ้นเยอะแล้วนะทั้งด้านโหเจ็บเนี่ยทั้งด้านทั้งแบบเป็นแผล
อืม
แล้วคุณครูตาก็เลยให้ไปรับเคสพอไปคุยเหมือนประมาณว่าไปตกลงกันว่าจะขอรับน้อง คุณแก๊ปได้อีก2,000 บาทค่าตัวน้อง
อืมก็คือยังไงต่อคะ
แล้ว ซาลอน ร้านอาบน้ำหมาก็เอาเขาไปอาบน้ำนู่นนี่นั่นคุณครูตาขับรถจากลำพูนไปที่เชียงใหม่เอาน้องไปมช.ไปโรงพยาบาลสัตว์ที่เชียงใหม่ ตรวจเลือดทุกอย่างนู่นนี่นั่นเสร็จมารักษา เนี่ยค่ะที่ว่าแบบ
โอ้โห
คือร่องรอยแผลของเขา
แผลคือเต็มตัวทุกคนแผลคือเต็มตัวมากๆนะคะก็คือเป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่บูมย้ำไม่รู้จะย้ำยังไงแล้วว่าถ้าใครที่ยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงน้องจริงๆอะค่ะยังไม่แน่ใจว่าชอบสายพันธุ์ไหนหรือว่าอะไรเนี่ยบูมอยากจะให้มาคาเฟ่แบบนี้ก่อนก็ได้โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวให้พี่อีพาไปดูเด็กๆข้างในโอ้โหอ้อน
เด็กจะอ้อนแล้ว
โอ้โหอ้อนเข้ามาก็จะเป็น
ล้างมือ
ล้างมือก่อนต้องล้างมือก่อนนะ โอเค
ผ้าเช็ดมืออยู่นี่ก็มี
อันนี้อะไรอะคะ
ผ้าเช็ดมือค่ะ
เขาใช้มือน่ารักเป็นกระต่ายด้วย
เลยถ้ากันเปื้อน
อันนี้ ไม่ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยหรอคะ
คือน้องมันกระโจนไงคะเลอะน้ำลาย้บ้างอะไรบ้าง
โอ เออครูใส่เสื้อขาวด้วย
ใช่
โอเค อันนี้เป็นหมาที่โดนทิ้งนะคะ อันนี้หมาทุกตัวโดนทิ้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่หมดค่ะเกือบทั้งหมดอย่างโกลเด้นเนี้ยเป็นหมาที่บ้านอย่างเงี้ย
เกือบทั้งหมด ก็ได้หมาที่บ้านโอ้โหได้มาอยู่กับเพื่อนเพื่อนเยอะสนุกเลย
แก่สุดค่ะ10 กว่าขวบแล้วน่าจะงอกไปละ
โอ้โห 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 น้องๆที่นี่ต้องการอย่างเดียวคืออะไร คือน้องๆที่เนี่ยเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นน้องหมาที่ค่อนข้างที่ จะขาดความอบอุ่นนะคะก็คือเขาต้องการแค่กอดใช่ไหม โอ้โหใช่ไหมลูกโอ้โห โอ้โห ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูห้องน้องแมวกัน โอ้โหไหนคะไหนคะ
มีน้องแมวป่วยอยู่2 ตัวแต่ไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่ที่คุณหมอคนอยู่ที่บ้านคนนึง
โอ้โห แต่แมวนี่เขานิสัยเป็นยังไงแต่ละตัวอุ้ยตอนนี้
ผู้หญิงค่ะเป็นแมว
พันธุ์ไทยหรือเปล่า
อันนี้มาจากเพื่อนด้วยกันที่บางแสนเพิ่งมา
เพิ่งมาเหรอคะ
ค่ะ
สบายแล้ว
คนนี้เป็นเชื้อรามาอยู่นี่ได้ประมาณสัก2 เดือนได้
อันนี้ก็โดนทิ้งเหรอคะ
เชื้อรา เขาหาบ้านมาอีกทีนึงคือมากัน3ทอดแล้ว
คือแมวก็โดนทิ้งมานะคะคือ
เป็นเชื้อรามาขนเพิ่งจะเริ่ม
โอ้โหโอ้โหอ้อนแล้วอ้อนแล้วนู่นนะอ้อนแล้ว
จะอ้อน คนนู้นแมวป่าค่ะจะจับไม่ค่อยได้หน่อยเพราะว่าไปเจอมาจากในป่า
ฮะ
ใช่แต่ตอนนั้นไม่ใช่สภาพนี้นะคะต้องบอกก่อน
เฮ้ยเป็นแมวป่า ทำไมเขาสวยอย่างนี้อ่ะ
เขาเป็นฮิมาลายันนะคะ
อ๋อเป็นแมวฮิมาลายัน
ใช่แต่ว่าเขาอยู่ในป่าไม่รู้ว่าหลงมาหรืออะไร
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ตั้งแต่เด็กเลยอีกตัวหนึ่งก็สภาพอย่างนี้มาจากของลูกสาวแต่ตอนนี้ร้านที่เขาอาบน้ำเขาจะมีคนขอคนรู้จักกันเขายืมไปเป็นแมวก็จะโชคดีหน่อยตรงนี้ว่ามีคนอาบน้ำให้เขา
อืม วันนี้นะคะนอกจากจะอิ่มใจแล้ว เดี๋ยวเราจะฝากท้องไว้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมากินอาหารกันนะคะ ขาหมูเยอรมัน อื้อหือ น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบ อื้อหือ กรอบมากดีหมด วันนี้ บูมให้สถานที่ ความสะอาด ความโปร่ง ความโล่ง 10 อาหาร 10พี่เอ๋เจ้าของร้าน 10 พนักงาน 10 หมาสะอาดทุกตัวนะ หมาสะอาดทุกตัว ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มาก ๆ เลยนะคะ ที่แบบว่าต้องบอกว่าเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ควรที่จะมานะ อันนี้บูมพูดเลย เป็นที่บูมยังว้าวอ่ะบูมยังรู้สึกว้าวอ่ะว่ามีคาเฟ่น้องหมาที่โดนทอดทิ้งอ่ะ มีคาเฟ่ที่โดนทอดหมาทอดทิ้งอยู่จริง ๆ นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะแม่ขอบคุณมาก ๆ นะคะ สาธุกับแม่ด้วยนะที่แบบเอ็นดูน้องๆหลาย ๆ ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะโอ้โหสั่น